แล้วก็เจริญพรท่านพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดมหาสารคาม วัดมหาชัยพระอารามหลวงวัด คู่บ้านคู่เมืองจังหวัดมหาสารคามมีแหล่งเรียนรู้ซึ่งเป็นที่ภาคภูมิใจแล้วก็เป็นส่วนสำคัญของประวัติศาสตร์เมืองมหาสารคามคือพิพิธภัณฑ์วัฒนธรรมท้องถิ่นภาคตะวันออกเฉียงเหนือโดย หลวงพ่อเจ้าคุณพระอริยานุวัตรอารีเขมจารีเถระ อดีตเจ้าอาวาสวัดมหาชัยพระอารามหลวง ได้มีปณิธานความมุ่งมั่น ก่อตั้งศูนย์พิพิธภัณฑ์แห่งนี้ขึ้นเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ของนิสิตนักศึกษาของผู้สนใจของเยาวชนและก็ของชาวเมืองมหาสารคามโดยในพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีทั้งโบราณวัตถุ ซึ่งสำคัญแล้วก็ในส่วนของเอกสารโบราณคัมภีร์ใบลานต่างๆน่าค้นหาน่าศึกษาน่า ค้นคว้าวิจัย ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้คู่กับเมืองตักกศิลามหาสารคามโดยแท้จริง
ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พื้นบ้านวัดมหาชัยนะครับซึ่งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคาม ที่นี่ถือว่าเป็นพิพิธภัณฑ์พื้นถิ่นที่น่าสนใจพี่น้องประชาชนส่วนใหญ่เวลามาเที่ยวจังหวัดมหาสารคาม ก็จะรู้จักวัดพุทธวนารามหรือวัดป่าวังน้ำเย็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยในมหาสารคามมีสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจหลายที่โดยเฉพาะท่านที่สนใจเรื่องราวในเชิงประวัติศาสตร์ศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านท่านจะได้พบกับเรื่องราวที่น่าสนใจประการแรกเอกสารการตั้งเมืองมหาสารคามเป็นเอกสารที่เขียนขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สี่แล้วเป็นเอกสารฉบับจริงเป็นเอกสารที่ส่งมาจากกระทรวงมหาดไทยนะครับมีการประทับตราราชสีห์ท่านก็จะเห็นว่าการตั้งเมืองนี้สมัยก่อนเนี่ยเขียนอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของวัฒนธรรมในเชิงพุทธศิลป์เรื่องราวของพระพุทธรูปที่เป็นศิลปะพื้นบ้านของทางอีสานนะครับชาดกพื้นบ้านที่ปกติจะอยู่ตามจิตรกรรมฝาผนังวัดวาอารามต่างๆเช่นเรื่องสังสินชัยนะครับมีเรื่องของเครื่องปั้นดินเผาที่คนโบราณเขาใช้กันในพื้นที่นี้นะครับหรือว่าโบราณวัตถุอื่นๆหรือเครื่องไม้แกะสลักจากวัดวาอารามโบราณต่างๆที่ท่านจะได้เห็นศิลปะเชิงช่างของอีสานถ้าท่านสนใจเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมอีสานเรื่องประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจของเมืองมหาสารคามถ้าจะมาเที่ยวชมเนี่ยท่านสามารถโทรศัพท์มาติดต่อล่วงหน้าว่าเปิดหรือไม่นะครับเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยไม่ได้เปิดทุกวันเพราะว่า ยังไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลอย่างเป็นทางการนะครับแต่ว่าถ้าท่านสนใจท่านก็สามารถติดต่อมาล่วงหน้าได้พลาดไม่ได้ครับที่จะต้องมาเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านที่วัดมหาชัยพระอารามหลวงแห่งเดียวของจังหวัดมหาสารคามครับ